อ้าวคุณผู้ชมสวัสดีครับมาแห่ต้อนรับคุณผู้ชมเข้ามาช่วงนี้นะช่วง Try It Out นะครับต้องบอกว่าวันนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นวันสบายๆของผมนะครับแต่ว่าได้รับคำเชิญคุณผู้ชมจากเพื่อนของผมเขาบอกว่ามีร้านอาหารร้านหนึ่งที่มีความน่าสนใจมีความโดดเด่นอยู่นะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอาหารเองหรือว่าการตกแต่งร้านในสไตล์ New York Loft นะครับอยู่ใกล้ๆตรงนี้คุณผู้ชมหลังสวนนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้คุณผู้ชมเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเข้าไปชมบรรยากาศดีกว่าที่เขาบอกว่า New York Loft เนี่ยจะเป็นยังไงตามผมเข้ามาเลยครับ นี่ก็คือบรรยากาศสบายๆภายในร้านคุณผู้ชมที่เราสามารถเดินเข้ามาปุ๊บก็รู้สึกผ่อนคลายได้ชิลได้นะฮะแล้วก็มีความชิคมีความเก๋เรียบง่ายด้วยแต่เขาบอกคุณผู้ชมอีกหนึ่งส่วนที่น่าสนใจมากๆนั่นคือเรื่องของอาหารที่เขาบอกว่าเป็นอาหารไทยนะแต่ว่ามีความมี contemp มีความเป็นร่วมสมัยมีความเป็นตะวันตกมีความเป็นตะวันออกและสำคัญ chef creation ของเขาเนี่ยเขาบอกว่าเมนูแต่เมนูที่นี่มีความเป็นเอกลักษณ์ในตัวของตัวเองมากๆเลยรวมไปถึงเครื่องดื่มนะฮะเพราะว่าที่นี่คุณผู้ชม all 6 to 12 เนี่ยนะฮะหมายถึงเวลาที่ร้านเปิดแล้วก็ร้านปิดเปิด 6 โมงเช้าปิดเที่ยงคืนคุณผู้ชมเขาก็จะเริ่มต้นตั้งแต่มื้อเช้าเป็นบุฟเฟ่ต์เนี่ยนะฮะไล่กันไปเรื่อยๆเลยนะฮะจนไปถึงช่วงเย็นที่มีค็อกเทลดีๆน่าสนใจให้คุณผู้ชมดื่มพร้อมกับเพลงที่upbeat ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับเอาเป็นว่าคุณผู้ชมตอนนี้เดี๋ยวเราไปดูก่อนเมนูที่เขาบอกว่าเด็ดเด็ดแค่ไหน คุณผู้ชมครับตอนนี้อาหารมาถึงโต๊ะเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มานั่งรออยู่เรียบร้อยแล้วต้องบอกว่า4อาหารหรือว่า4เมนูที่วางอยู่ข้างหน้าผมนะตอนนี้เองเนี่ยถือว่าเป็น signature dish นะฮะเป็นส่วนหนึ่งของ signature dish ของที่นี่เท่านั้นต้องบอกว่าแต่ละจานเนี่ยก็มีความโดดเด่นที่แปลกแตกต่างกันออกไปในตามสไตล์ของ all 6 to 12 นะฮะอันนี้เป็นเมนูแรกที่เราจะมาชิมกันก็คือแคบหมูพะโล้ผัดแห้งนั่นเองนะครับวิธีการทำของเขาคุณผู้ชมน่าสนใจมากเลยก็คือเขาเอาแคบหมูเนี่ยนะฮะลงไปผัดกับเครื่องพะโล้เครื่องพะโล้ของเขาเนี่ยคือผัดให้มันเป็นเหมือนเป็นน้ำสลับอะคุณผู้ชมเป็นคล้ายๆคาราเมลอย่างนี้แล้วค่อยเอาแคบหมูเนี่ยลงไปผัดอีกทีหนึ่งเขาบอกว่าต้องใส่รากผักชีพริกไทยด้วยนะฮะในตอนที่ทำน้ำพะโล้ก่อนที่จะเอาแคบหมูลงไปผัดแล้วก็ผัดออกมาได้แบบนี้ถึงเชฟมีการ confirm ว่าถึงไม่ว่าจะทิ้งไว้นานแค่ไหนเนี่ยคุณผู้ชมกินเข้าไปเมื่อไหร่ก็ยังกรอบเหมือนเดิมนี่ แล้วก็กินคู่กันกับเม็ดมะม่วงเนี่ยนะฮะเม็ดมะม่วงหิมพานต์เนี่ยนะครับนี่แบบนี้ ชวบ
We share seems to go nowhere.
ถูกใจเลยคุณผู้ชมต้องบอกว่า น้ำพะโล้เนี่ยหวานกำลังดีนะฮะต้องบอกว่าไม่สิต้องบอกว่าเป็นไซรัปพะโล้เนี่ยหวานกำลังดี มันมีรสชาติเหมือนขนมกรอบๆที่มันเคลือบคาราเมลอยู่แต่ก็ยังมีกลิ่นของพะโล้กลิ่นที่เราเคยกินไม่ว่าจะเป็นหมูพะโล้หรือว่าเป็ดพะโล้เนี่ยนะฮะครอบคลุมแคบหมูอยู่ ต้องบอกว่าผมเนี่ยก็ไม่เคยกินมาก่อนเหมือนกันแคบหมูที่มันมีความเป็นพะโล้ติดอยู่อย่างเงี้ยเนี่ยนะฮะอร่อยมากเลยอ่ะคุณผู้ชม
Take my tears and that's not nearly all. Tainted love.
มาแล้วต้องลองชิมเพราะผมเชื่อว่าไม่น่าจะไปหาทานที่อื่นได้นะฮะรสชาติแบบนี้อร่อยมากๆเลยอ่ะหลังจากนั้นมาต่อมาเลยแล้วกันมาที่จานยำบ้างคราวนี้ มันต้องบอกว่าประยุกต์เหมือนกันเพราะว่าเป็นปูนิ่มที่ทอดมาแล้วนะฮะกรอบเชียวมาราดหน้าด้วยกับการที่เราทำยำส้มโอเนี่ยนะฮะ
You don't really want any more from me to make things right. You need someone.
อร่อยคุณผู้ชม ผมชอบกลิ่น ของใบมะกรูดความหวานของส้มโอเองที่เมื่อกี้เขาบอกว่า เป็นเปรี้ยวอมหวานคุณผู้ชมไม่ใช่หวานอมเปรี้ยวนะเปรี้ยวอมหวานเนี่ยผมว่ามันจะทำให้ มันเข้ากันดีกับน้ำยำมากกว่าที่จะเป็นรสหวานแล้วค่อยมาอมเปรี้ยวทีหลังแล้ว นอกจากนั้นเครื่องเคียงต่างๆที่เขานำมาใส่ในยำเนี่ยก็ถือว่าหอมปกติได้ครบสูตรความสมบูรณ์แบบตามยำปกติทั่วไปนะฮะต่อมาจานนี้บ้างดีกว่าจานนี้ชิปอบกุ้งคุณผู้ชมเขาบอกว่าจริงๆแล้วแป้งที่ใช้นะฮะอีกชื่อหนึ่งก็คือพอมันเป็นตอร์ติญ่านะฮะ เขาบอกว่าที่นี่ทำเองเหมือนกันแล้วชีสเนี่ยก็จะมีหลายชนิดด้วยนะฮะมีเชดดาร์ชีสสีส้มแล้วก็มีเชดดาร์ชีสสีเหลืองนะครับกินกับ tomato salsa ความโดดเด่นของวัตถุดิบที่นี่คุณผู้ชมเขาบอกว่าผักเนี่ยนะฮะจริงๆแล้วมาจากปากช่องเขาใหญ่เลยนะครับความสดเนี่ยไม่ต้องบอกเลยเป็นออร์แกนิกด้วยเป็นผักที่ต้องบอกว่าไม่มีสารเคมีปลอดสารเคมีนะครับเดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยแล้วกันสำหรับตอร์ติญ่านะฮะ
Things and go. Tainted love. Tainted love. Oh, tainted love.
เมื่อกี้คุยกับเชฟคุณผู้ชมเขาบอกว่าจริงๆแป้งเนี่ยที่นี่ทำเองก็จะมีส่วนผสมที่แตกต่างกันออกไปอย่างอันนี้เองเนี่ยน่าจะเป็นแป้งที่ผสมมีส่วนผสมของ tomato หรือว่ามะเขือเทศอยู่นะฮะ ขออีกทีคำนี้โดนกุ้งกับชีสแล้ว ยังมีความหอมของชีสนะฮะมันมีรสชาติของกุ้งแล้วก็ ความกรอบของนาโชหรือว่าตอร์ติญ่าเนี่ยนะฮะ ต้องบอกว่า จานนี้คุณผู้ชมน่าจะเป็นถือว่าเป็นออเดิร์ฟนะหรือว่าเป็น antipasto ที่แบบว่ามาก่อนที่เราจะเริ่มต้นกินอะไรหนักๆมาถึงพระเอกของเราบ้างดีกว่า จานนี้คุณผู้ชมเขาบอกว่ามาถึงที่นี่แล้วไม่สั่งไม่ได้เลยนะฮะนี่ก็คือ Chicken Herb Steak นะฮะเขาบอกว่าไก่เนี่ยคุณผู้ชมที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยคือไปทอดมาเรียบร้อยแล้วนะครับแต่กรรมวิธีของเขาก่อนที่จะไปทอดโอ้โหอันนั้นสำคัญยิ่งกว่าคุณผู้ชมเขาบอกว่าเอาไปตุ๋นยาจีนมานี่ก็ถือว่าเป็นอีกจานหนึ่งที่ contemp มากคือมีความร่วมสมัยแล้วก็มีการร่วมวัฒนธรรมกันด้วยนะฮะระหว่างตะวันออกกับตะวันตกเพราะว่าไก่ที่คุณผู้ชมเห็นเนี่ยนะจริงๆแล้วไปตุ๋นยาจีนมาคุณผู้ชมตุ๋นในน้ำยาจีนเนี่ยนะฮะหลังจากที่ไก่นุ่มเสร็จเรียบร้อยก็ทิ้งเอาไว้อีก1คืนให้มันผ่านไปให้น้ำยาจีนเนี่ยนะฮะหรือว่ากลิ่นของเครื่องเทศในยาจีนเนี่ยซึมเข้าไปในไก่แล้วค่อยเอามาทอดในวันที่คุณผู้ชมในวันที่เขาจะ นำมาทำเป็นอาหารเนี่ยนะครับเวลากินนี่ก็คือน้ำเกรวี่ก็ราดลงบนไก่แบบนี้ชวบ
Run away, I've got you. Run away.
อันนี้นี่น่าจะเป็นน้ำสลัดนะฮะรู้สึกว่าน่าจะเป็น cherry vinegar อันนี้จะแตกต่างออกไปนิดนึงแล้วกันกินกับผักสลัดนะครับก็น่าสนใจไม่แพ้กันแต่ว่าก่อนอื่นก่อนที่เราจะมาถึงสลัดก็คงต้องขออนุญาตลองชิมไก่ก่อนนะฮะที่บอกว่ามีความน่าสนใจมากๆ คือรสชาติของมันเนี่ยออกเปรี้ยว แล้วก็ไม่ได้เป็นคือต้องบอกว่าเป็นเปรี้ยวกึ่งๆจะเป็น vinegar หรือว่าเป็นน้ำส้มซึ่งมันมีความเข้ากันกับอาหารคาวคือไม่ได้เบี่ยงไปทางที่มันเป็น fruit มากๆหรือว่าเป็นผลไม้มากหรือผลไม้จ๋าเกินไปจนทำให้ไม่สามารถเข้ากับไก่ได้คุณผู้ชม แต่พอกินเข้าไปปุ๊บ กลายเป็นว่าไอตัวซอสเนี่ยมันไปขับความเด่นกลิ่นหอมของยาจีนที่เขาตุ๋นกับไก่เอาไว้ก่อนที่นำมาทอดคุณผู้ชมมันก็ฟุ้งออกมากระจายออกมาเต็มไปหมดเลยนะฮะกลายเป็นว่าเฮ้ยมันเข้ากันอย่างไม่น่าเชื่อเลยคุณผู้ชม
Away, away. I've got you. Get away, I've got you.
เนี่ยดูดิหนังไก่อ่ะแล้วแบบกินกับบลูเบอร์รี่เกรวี่อ่ะมันเข้ากันแบบมากๆเนี่ย มาสลัดบ้างดีกว่า นี่ เทได้โหดมากคุณผู้ชมผมขอโทษนะ
Away, away. Run away, I've got you. Run away.
มันมีกลิ่นหอมหอมแปลกๆที่ผมไม่สามารถบอกได้ว่ามันคืออะไร มันหอมมากเลยคุณผู้ชม แต่มันยังคงความเปรี้ยวคงรสชาติรสสัมผัสคล้ายๆกับ Italian dressing นะฮะที่เป็น น้ำมันมะกอกแล้วก็เป็น vinegar หรือว่าน้ำส้มสายชูจะอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าน้ำส้มสายชูที่เขาใช้เนี่ยมันเป็น cherry vinegar ซึ่งให้กลิ่นที่หอมมากๆคุณผู้ชม
Away, away. Run away.
ที่มาที่นี่แล้วนะฮะอีกหนึ่งเครื่องดื่มที่ต้องสั่งก็คือ Cherry Sour นะฮะนั่นคือเป็นเชอร์รี่น่าจะมีรสเปรี้ยวแล้วก็รสซ่าของโซดาอยู่นั่นเองนะครับต้องบอกว่าแก้วนี้เนี่ยคุณผู้ชมเป็นม็อกเทลนะฮะก็คือไม่มีแอลกอฮอล์แต่อย่างใดขออนุญาตชิมเลยแล้วกัน มีเนื้อของเชอร์รี่อยู่ด้วยนะฮะอย่างที่บอกว่าเป็น cherry sour นะฮะก็คือมีความเปรี้ยวของมะนาวแล้วก็มีรสซ่านิดๆนะ
Sometimes I feel
พูดถึง recommend เมนูของผมเลยแล้วกัน เทอรี่ขออนุญาต recommend เมนูนี้คุณผู้ชมครับ เป็น chicken herb steak นะฮะหรือว่าเป็นไก่ทอดสมุนไพร
to the heart of me, the love we share.
ถ้าคุณผู้ชมสนใจที่อยากจะมาที่ร้านนี้นะครับ มาง่ายๆคุณผู้ชมอยู่ที่หลังสวนนะครับ Fraser Street นะฮะที่นี่เนี่ยรู้สึกว่า Fraser Place นะฮะร้านเนี่ยชื่อร้าน all six to twelve นะฮะก็คือเปิดตั้งแต่ 6 โมงเช้าจนถึงเที่ยงคืนเลยนะครับ อาหารน่าสนใจหมดทุกอย่าง แต่ผมจานนี้ recommend <laughs> อ่ะตอนนี้เรากลับไปที่สตูดิโอกันดีกว่าครับ คือต้องบอกว่าผมพูดทุกครั้งเลย ที่ผมทำรายการเนี่ยมารีวิวเนี่ยเป็นอดีต ที่ผมกำลังนั่งชมตัวเองรีวิวอยู่เนี่ยเป็นอนาคต ผมในอนาคตกับพิธีกรคู่ของผมเนี่ยอิจฉาน้ำลายไหลในอนาคตอยู่ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับ